ข้อ ยี่สิบแปด ข้าแต่พระเจ้าทิวาหนะ มะม่วงของพระองค์มีต้นสะเดาแวดล้อม รากเกี่ยวพันราก กิ่งเกี่ยวพันกิ่ง เพราะเหตุที่อยู่ร่วมกับของไม่อร่อยนั้น มะม่วงจึงมีผลขม ต้นสะเดาชื่อว่าปุจิมันทะในคาถานั้น กิ่งได้แก่กิ่งของต้นสะเดา สองบทว่าสาขังนิเสวเร คือย่อมเกี่ยวพันกิ่งของมะม่วง บาทพระคาถาว่าอสาตสันนิวาเสนะ คือเพราะอยู่ร่วมกับต้นสะเดาซึ่งมีรสไม่อร่อย บทว่าเตนะแปลว่าเพราะเหตุนั้น บทว่ากตุกัปพโล คือกลับเป็นผลไม้มีรสขม พระราชาทรงสดับคำนั้นแล้วรับสั่งให้ตัดสะเดาและบรเพชรเสียทั้งหมดแล้วให้ถอนราก ให้ขนดินปุ๋ยที่มีรสไม่อร่อยโดยรอบออกเสีย แล้วให้ใส่ดินปุ๋ยที่มีรสอร่อย ให้รดมะม่วงด้วยน้ำผสมกับน้ำนม น้ำผสมน้ำตาลกรวดและน้ำหอมอีก แล้วทรงมอบพระอุทยานให้คนเฝ้าพระอุทยานคนเก่านั่นแลอีก เพราะระคนกับของมีรสอร่อย มะม่วงจึงมีรสอร่อยอีก เรื่องมะม่วงในอรรถกถาแห่งทิวาหนะชาดกในทุกกนิบาตจบ